โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจ่ามอสฮะ อยู่กับเกม A.V.A เซิร์ฟเกาหลีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค วันนี้ก็เซิร์ฟได้แจกอีกแล้วฮะ แหมช่วงนี้แจกบ่อยเหลือเกิน <laughs> โอเค แจกมาทั้งหมด3ปืนฮะ ทั้ง F1 F2 แล้วก็ F3 เลย แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสปืนนี้ก่อน โอเคปืนนี้คือ M16A2 Calima นะฮะ ตัวนี้ก็เข้ามาเซิร์ฟนี้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ก็นั่นแหละฮะไม่มีปัญญาเปย์มันก็อย่างนี้แหละต้องรอของวัน <laughs> โอเคมาดูกัน โอเคเดี๋ยวกานี่ทิ้งไปก่อน โอเค M16A2 Calima นะฮะ ดู stat กันก่อนเลย damage 45 หน่วยเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ระยะการยิง 74.5 หน่วย ถือว่าไอ้นั่นอยู่พอสมควรแล้วก็ ความแม่นในการยิงนัดแรก 93.5 หน่วย แล้วก็ความแม่นในการยิงรัว 87.3 หน่วย แล้วก็ความแม่นขณะ นั่งยิงก็ 92.2 หน่วยนะฮะ อัตราการลั่นคือ 11.90 หน่วยเลยทีเดียว กระสุน 33 นัด และนี่ก็คือความคล่องตัวก็ไม่ค่อยนั่นสักเท่าไหร่ <laughs> โอเค ตัวนี้ก็มี skill ติดตัวเหมือนกันฮะ นี่ฮะ skill ก็คือ skill เดียวกับ2ปืนก่อนหน้านี้เลยก็คือ ยิงแขนยิงลำตัวลดเลือดเท่ากัน ประมาณนั้นฮะ แต่ยิงขาไม่นับนะฮะ ต้องยิงแขนกับยิงลำตัวเท่านั้นลดเท่ากัน ประมาณนี้เลยส่วนถ้าเป็นตัวถาวรเนี่ยผมจำได้ว่ามันยำได้ฮะ แล้วก็ตีบวกได้แต่นี่เป็นของวันก็ยำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ฮะ เอาละมาดูของแต่งกันของแต่งก็มีแค่ท่อนะฮะ แล้วก็เป็นตัวพรีเมียมทั้งหมดเลย ซึ่งตัวพรีเมียมทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับ2ปืนก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปฮะ ก็ท่อแรก เป็นท่อ damage ท่อ damage ถ้าใส่แล้วก็จะบวก damage 2หน่วยและ จะลด อัตราการลั่น 0.3 หน่วย ส่วน skill ของท่อนี้ก็คือ เราจะได้ค่า DMG มาฮะ ค่า DMG ก็คือค่าบวก damage นั่นเอง ตัวนี้ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วฮะ DMG ถ้าเรา kill 1 kill มันก็จะบวก1 kill 2ก็จะบวก2 kill 3ก็จะบวก3ฮะและตันแค่3เท่านั้นนะฮะ แต่มันมีบอกมาว่าถ้าไปยิง bot มั้ง ยิง bot เนี่ยต้อง10ตัวหนึ่งต้องยิงให้ได้10ตัวถึงจะบวก1อะไรประมาณนี้มั้ง ถ้าผมแปลมาแล้วมันไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าคุณโดน kill ค่านี้ก็จะกลับ reset กลับไปเป็น0ใหม่ แล้วคุณก็ต้องเริ่ม kill อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันบวก damage ประมาณนี้เลย โอเค นี่ท่อแรกนะ ท่อที่2คือท่อระยะ ท่อระยะก็คือจะบวกระยะการยิงถึง 4.5 หน่วยเลยทีเดียว และ จะลด damage 1 หน่วย <laughs> และ skill ก็คือถ้าใส่ไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ค่า RNG มา โอเค ก็เช่นเดิมฮะ Q 1 RNG บวก1ก็คือระยะบวก1 Q 2ก็จะบวก2 Q 3ก็จะบวก3และถ้าคุณโดนยิง ค่า RNG ก็จะรีไปเป็น0เหมือนเดิม ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ท่อที่3ท่ออัตราการลั่น ใช่ เอ้ยไม่ใช่ดิ ท่อที่3คือท่อความแม่นจำผิด <laughs> ท่อความแม่นซึ่ง มันจะลด เมื่อกี้เห็นว่ามันลดไอ้นี่ ลดอัตราการลั่น 0.3 หน่วยแต่ไม่บวกอะไรเลย แต่ถ้าใส่เข้าไปแล้ว เราก็จะได้ค่า ACC มาฮะ ค่า ACC ก็คือความแม่น ถ้าหากว่าเรา Q 1 Q ค่า ACC ก็จะบวก 15% Q ที่ 2 ก็จะกลายเป็น 30% และ Q ที่ 3 ก็จะกลายเป็น 45% ซึ่งก็จะตันเพียงแค่ 45% เท่านั้น และถ้าคุณโดนยิงแล้วตุย ค่านี้ก็จะรีเซ็ตกลับไปเป็น0เหมือนเดิม ประมาณนั้นเลยนะฮะ ส่วนท่อนี้ ก็คือท่อ ทำไมมันสลับที่กันวะ <laughs> เอาอันนี้ก่อน ส่วนตัวนี้จะไม่มี skill ก็คือ มีโอกาสติด critical 50% ในทางด้านของ ในทางด้านของศัตรูที่จะทำให้ศัตรูเนี่ย ปืนของศัตรูเกิดการ stun ฮะ stun ก็คือมันจะยิงเราไม่ค่อยแม่น มีโอกาสติดถึง 50% เลยทีเดียว แต่ถ้าเราใส่ ก็จะไม่มีค่าบวกอะไรนะฮะเพราะมันก็บอก skill มันมาอยู่แล้ว ไม่มีนะฮะ แต่ถ้าใส่แล้วเนี่ย มันจะลด เดี๋ยวดูก่อน ถอด มันจะลด damage 1หน่วยแต่แลกกับ skill นะฮะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาส kill ศัตรูได้มากขึ้นแล้วกัน ผมพูดแบบนี้แล้วกัน ก็คือโอกาสติด critical ถึง 50% เลยทีเดียว และท่อสุดท้ายคือท่ออัตราการลั่นฮะ ซึ่งก็จะบวกอัตราการลั่น 0.6% เลย แต่จะลดระยะ 2.2 หน่วย ถ้าใส่ไปแล้ว เราก็จะได้ค่า BUR มา ค่า BUR ก็คือค่าความลั่น ถ้าเรา kill 1 kill ค่าอัตราการลั่นก็จะบวกเป็น 0.2 คิวที่ 2 ก็จะกลายเป็น 0.4 และคิวที่ 3 มันก็จะกลายเป็น 0.6 และมันก็จะตันเพียงแค่นี้ และถ้าคุณโดนศัตรูยิงแล้วตุย ค่านี้ก็จะถูก reset กลับไปเป็น0เหมือนเดิม โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้า M16A2 Charisma นะฮะสำหรับของแต่ง ซึ่งผมก็ชอบใช้ท่อลั่นเหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูรอยยิงกันมั่งดิ3 นัดตายฮะ เฮ้เหลือ มีนั่นหน่อยนึง โอเคมา ยิงคุมเอ้ย เอาแบบยิงรัวก่อน โอเคมีตีดขึ้น เกาะกลุ่มกันเป็นไปทางขวา โอเคแบบยิงคุม โอเคยิงคุมถ้าจะดีกว่านะ โอเคมันและอีกอย่างหนึ่งฮะ มันเล็งได้ด้วย โอเค เล็งแบบยิงรัว โอ้โหดีดขึ้นแล้วก็ยังเซไปทางขวาอยู่ฮะ <laughs> โอเคเล็งแบบยิงคุม โหโคตรนิ่งเลยฮะอันนี้น่าจะดีกว่า ไหนลองแบบไอ้นี่ดิ ลองแบบเดิน โอ้โหกระจาย <laughs> ลองแบบ โอเคยิงแบบคุม แทบจะเป็นเส้นตรงฮะ นี่น่าจะนั่นหน่อย โอเค ประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าถามว่า มันโกงกว่าพวก ฟูก้าเฮดเฮดแล้วก็ลูเวนเซียไหม ผมก็กล้าบอกว่ายังนะฮะ ยังไม่โกงเท่าเฮดเฮด ลูเวนเซียแล้วก็ฟูก้านะฮะ แต่ถ้าหากว่ามีโอกาสได้ถาวรมาแล้วลองยำดูเนี่ย อาจจะดีกว่าก็ได้ฮะ อันนี้ผมคาดการไว้นะ โอเคก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับวันนี้ ในการรีวิว M16A2 Charisma นะฮะ แต่รูปทรงเนี่ยมันเหมือน A1 นะ <laughs> โอเค เขาได้แจกมาให้ใช้ฮะ3วัน ส่วนอีก2ปืนก็3วันเท่ากันฮะ เดี๋ยวมาให้ดูที่หลัง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการรีวิว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย โอเค แล้ว ค่อยมาดูต่ออีก2ปืนนะฮะ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Поберегись!
Бросаю гранату! Меняю магазин. Смена магазина.
Отлично. Враг убит, перезарядка магазина.
Setting the primary target.
Reload! Fire in the hole!
Enemy down! Reload!
The lads have been killed! Enemy grenade! Enemy down! They got me!
Впереди!
Впереди граната! Берегись! Враг убит!
Спасибо. Бросаю гранату!
Reload!
Fire in the hole!
Reload! I'm reloading!